แหมช่วงนี้กำลังฮอต คุณผู้ชมครับแหมวันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะฮะพิธีกรที่ดีนะครับมันต้องอย่างนี้ครับมาคนแรก วันนี้ผมก็มาหาคุณผู้ชมที่ผมรักนะครับต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะอยู่ผมอีกคนเดียวก็ได้นะครับผมสบายอยู่แล้ว วิชาความรู้พี่ตุ้มผมดูดมาหมดแล้ว ความสวยผิวดีของเกสผมก็เอามาหมดแล้วนะฮะอยู่ในผมหมดคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอโทษด้วยนะฮะผมมาที่นี่ตี 3ฮะมานอนรอเลยนะฮะอยู่ที่ Pleno ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์จาก AP นะครับที่นี่โอ้โหนอนสบายนะครับแหมไม่อยากกลับบ้านเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าใครมาที่นี่นะครับจะเห็นเลยว่าการตกแต่งนะครับโอ้โหเรียกว่าเรียบง่ายแต่ดูแล้วเนี่ยนะครับ unique นะครับเหมือนกับคุณผู้ชมที่อยากจะมีบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยที่มันเรียกว่าเป็นของคุณเองเป็นสไตล์ของตัวเองไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเป็นของคุณคนเดียวในโลกอย่างนี้ดูรายการเราได้เลยนะฮะนี่ครับที่นี่นะฮะการตกแต่งการวางฟังก์ชันและ layout ดีมากเลยนะฮะเปิดเข้ามาเสร็จนะครับเป็นห้องนี่ครับ living room living room กับ dining room เนี่ยนะครับเชื่อมต่อหากันนะครับโอ้โห หวานยิ่งกับมะพร้าวเชื่อมอีกนะฮะ นี่ครับโอ้โหที่นี่นะครับคนที่เขาออกแบบเนี่ยนะครับเขารู้ยิ่งกว่าเราอีกนะฮะว่าเรามาบ้านเนี่ยทำอะไรก่อนครับมาถึงเนี่ยคนเราเนี่ยมาถึงบ้านเลยครับนั่งเอกเขนกก่อนนะครับผ่อนคลายสักแป๊บนึงเสร็จแล้วนะครับนี่ครับถ้าเป็นคุณแม่บ้านก็เดินเข้าไปที่ห้องครัวนะครับทำอาหารมาเสิร์ฟให้พ่อบ้านและลูกๆที่โต๊ะนี้นะครับทานเสร็จปั๊บกลับมาดูทีวีต่อนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ทาวน์เฮาส์ต้องมีนะครับนั่นคือที่เก็บของนะฮะแต่ว่าเฮ้ยจะเปิดห้องเก็บของห้องนึงเลยเนี่ยมันก็เปลืองพื้นที่ใต้บันไดเหลือไว้ทำไมฮะที่นี่ครับที่เก็บของอยู่ใต้บันไดแล้วก็อยู่นอกบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่มันเลอะเทอะอย่างเช่นพวก พลั่วขุดดินนะครับที่รดน้ำต้นไม้หรือว่าของต่างๆรวมทั้งจักรยานยังใส่ได้เลยนะฮะที่เก็บของที่เนี่ยเก็บได้จุใจแน่นอนนะครับส่วนชั้น2นี่ครับแหมเผื่อลูกดกนะฮะ ห้องนอนเล็ก2ห้อง ห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่งหรือว่าถ้าไม่มีลูกเอา2ห้องแต่งตัวไปก่อนนะฮะสบายๆเลยทีเดียวนะครับห้องนอนห้องน้ำแต่งตัวมาอย่างดีนะครับหลังบ้านโอ้โหยังมีสวนเล็กๆให้เราอีกอะไรจะขนาดนั้นคุณผู้ชมแหมนะฮะวันนี้มากับ อิคคิว สบายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชั้น2ดีกว่า ตามมาเลยครับเหมือนบ้านตัวเองนะฮะ โอ้โหสบายจริงเลยนี่นะครับห้องนอนเล็กนะครับห้องนี้ก็จะยกให้กับลูกชายฮะสไตล์แบบ boy ๆเท่ๆนี่แหละครับ นี่แหละครับโอ้โหที่นี่นะครับเหมือนกับว่าเด็กๆก็ต้องการพื้นที่ของตัวเองเหมือน Linkin Park บอกว่า somewhere I belong นี้นะฮะพื้นที่สักที่ที่เป็นของเรานะครับแล้วก็ได้ปลดปล่อยจินตนาการนะครับน้องชอบอะไรชอบหนังสือการ์ตูนชอบอะไรก็วางไว้ได้นะครับหรือว่านี่ครับคุณพ่อคุณแม่สามารถจะติดสติ๊กเกอร์ที่ wall นะฮะทำให้เป็นรูปต้นไม้รูปที่เขาชอบนะครับใต้เตียงครับน้องๆเนี่ยอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีที่เก็บให้นะครับแหมสบายเลยทีเดียวนะครับนี่คือห้องนอนลูกชายเดี๋ยวไปดูห้องนอนลูกสาวดีกว่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมาที่ห้องนี้รับรองว่าโอ้โหแน่นอนนะครับ master bedroom ห้องใหญ่ระดับนี้นะครับใครจะคิดว่าอยู่ในทาวน์โฮมได้นะครับโอ้โหนะฮะที่เป็นตุ้ม
เจอกัน ถ้าอันเนี้ยมันไม่เจอกัน
ไม่ต้องพี่มากันเงียบมา
เป็นไรบ้างป่ะ
เงิน 3 เท่าของฉันหายไป
อะไรครับ EQ เป็นอะไรครับ EQ
วันนี้ผมจะเอาเงิน3เท่าน้องพี่ยังไม่มาทำไมงั้นล่ะครับ
เอาพี่กับพี่เกตมาตั้งชั่วโมงหนึ่งมั้งนะ
อ้าว โอ้โห นั่นสิพี่เราจนเราแบบเดินขึ้นมาชั้นบนตรวจทานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะเออ
เออ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการชลุมนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับพิธีกรทั้ง3คนนะครับพี่ตุ้มนะครับ
ค่ะ เกรซค่ะ
แล้วก็ EQ นะครับก็พบรายการเป็นประจำทุกสัปดาห์ฮะ
อีคิวช่วงนี้กำลังช็อตด้วย ผมจะเอาเงิน
นะ
พูดไปแล้วเหรอ
ค่าตัว
ช็อป
ผมจะเอาเงินค่าตัวพวกพี่ไปซื้อ iPhone 5s
โถ
อ๋อ โอ้หน้าหมอไพ่มากเลยพี่ตุ้ม
แหม น่าสงสารมากนะครับ
ถ้าไม่มีสาวๆไม่คุยด้วยนะ
อืม
ให้พี่รอตั้งชั่วโมงกว่าน่าสงสารมากเข้าสักทีไหม
อืม โอ้ ไม่น่าได้ยินเสียงแบบทีมงานเสียงดังๆอยู่ข้างล่างถ่าย EQ อยู่
อะไร โถเอ้ย นี่มาดูโครงการเนี่ย
อืม
ครับ
จะเห็นว่าโครงการเนี่ยมีอะไรที่แบบสวยงามนะครับเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามามองจากมุมบนเนี่ยเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเช่นสวนใช่ไหมเกร
ใช่
ครับ
ใช่สวนเนี่ยนะคะเกดชอบมากเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสวนที่ใช้แดนได้ทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นคุณ
ซนะครับ ครับ
ครับ
พ่อคุณแม่ไปเฝ้าคุณลูกเนี่ย
ครับ
ก็ไปทำอะไรแบบเดี๋ยวนี้ต้องมี iPad ต้องมี Wi-Fi ใช่ไหม
เล่น Wi-Fi อะไรเงี้ย
ใช่
คะ
ครับ
ครับ
หรือเล่นโทรศัพท์หรือกำลังเช็คงานเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ก็ดูลูกไปด้วยแล้วก็พักผ่อนไปด้วยแล้วก็ยังมีน้ำพุด้วยนะคะ
นี่นะครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบสดใสอ่ะแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ
ร่มรื่นนะครับ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
สวนที่สนามเด็กเล่นเนี่ยไม่ได้มีจุดเดียวนะคิว
ครับ
เราก็มีสวนนะครับไม่ใช่จุดเดียวนะครับมีกระจายตามจุดต่างๆนะครับอย่างบ้านหลังเนี้ยเราใกล้ๆตรงนี้เราก็สามารถมาเล่นสนามหญ้ามาเล่น Wi-Fi ตรงนี้ได้
ค่ะ อ๋อใช่ ค่ะ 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 ก็
ครับ
นะครับ
ใกล้ๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าข้างหน้าเนี่ย
นี่แหละครับ
หน้ากว้างนี้เท่าไหร่
5.5 เมตร
โอ้โหพี่ตุ้มเป๊ะเป๊ะ
ฮะ ทำกันบ้านทำกันบ้าน
นี่ไง
เป๊ะ
มาเหมือนกันเท่าไหร่รู้
อ่า
รู้ทุกคนรู้ว่าที่
เปล่า
รู้หรือเปล่า
นี่มันใหญ่มากจอดรถได้2คัน
อ่า
อ้าวอ้าวเอ๊ะง่ายๆนะ
นะครับสบาย
อ่
ข้างหน้า
สบายอยู่แล้ว
า
มีสวนด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วนะครับมี
อ่า
ครับ
ด้านหลังด้วยอีกที่หนึ่งด้วยนะฮะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช้เป็นลานซักล้างหรือว่าจะทำ vertical garden ก็ได้นะครับ
อ่
ครับ
อีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นั่นคือการที่มีทางเข้าออกสะดวกสบายถึงหลายทางนะครับ
า
ครับ
ค่ะ
จะเข้าทางนี้ครับเส้นนครอินทร์ก็ได้นะครับหรืออีกเส้นหนึ่งที่เนี่ยไปขับรถแรงนะเพราะเขาชื่อถนนว่าบางกรวยจงถนอม
อ่าฮะ อ่า
อืม
อืม
ใช้ถนอมถนอมหน่อยไม่ใช่ในชื่อของเขานี่ก็อีกหนึ่งเส้นทางที่เข้าได้นะครับหรือว่าจะเป็นเส้นนี้ครับตรงวงเวียนพระราม
อืม
5นะฮะแถวตรงข้ามกับร้านเสวยก็เข้าได้นะครับมี
ค่ะอืม ค่ะ
ครับ
เส้นทางเข้าออกหลายทางแบบนี้เนี่ยคนที่เป็นครอบครัวนะครับก็ต้องมีอะไรครับคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
อ่
อ่า
คุณลูกเนี่ยก็ต้องไปเรียนหนังสือเพราะฉะนั้น
า ค่ะ
อืม
เนี่ยต้องแข่งกับเวลาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมมติไม่มีทางเลือกเนี่ยไปไหนสายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าชีวิตพังเลยนะฮะ
อืม อืมเหนื่อยเลยเนาะ
ใช่ แล้วสำหรับการออกแบบพื้นที่ใช้สอยที่นี่เนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
ถือว่าออกแบบได้ลงตัวมากทีเดียวนะครับอย่างห้องที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ขนาดก็กำลังพอดีพอดีนะครับสามารถเลือกออกแบบได้ว่าปลายเตียงเนี่ยจะทำเป็น
ใช่ครับ
walk-in closet กั้นเป็นผนังเบาไหม
อืม
อ่า
ครับ
นะครับแล้วก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าด้านในไหม
ฮะ
อือฮึ
อ่า
หรือจะเปิดโล่งแบบห้องนี้นะครับโดยมีตู้เสื้อผ้าอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นไอเดียอีกอันหนึ่งที่เราสามารถเลือกแล้วก็ทำได้เองนะครับ
ค่ะ คือมาดูห้องตัวอย่างที่นี่นะคะพี่ตุ้มจะรู้สึกว่ามีไอเดียในการแต่งบ้านอีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าการให้สีสันหรือว่าการใช้วัสดุในการแต่งบ้านเนี่ยรู้สึกว่ากลมกลืนแล้วก็
ครับ ฮะ อืม
อือฮึ
ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเนี้ยน่าอยู่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็มาจากนี่แหละครับตัวดีไซเนอร์นะครับซึ่งเขาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยคนแถวนี้เนี่ยชอบอะไรอยู่ยังไงเพราะว่าลูกค้าคือพระเจ้านะฮะ
อืม
<laughs>
อืม
เขาต้องคิดถึงลูกค้าก่อนเพราะดีไซเนอร์ออกแบบไม่ได้ออกแบบให้ตัวเองออกแบบให้กับคุณผู้ชมนะครับออกแบบให้กับลูกค้าของ AP นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาจากไหนครับไปดูในช่วงนี้ครับ You are our inspiration ครับ
โอ้โหชมกันเลยครับ
วรันทรหูนานนทศักดิ์นะคะ เป็น Interior Designer อยู่ที่บริษัท Interior Vision ค่ะ ที่เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการ decorate แบบงาน DIY แล้วก็ค่อนข้างจะแสดง character ของคนที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยเป็น Modern English Country พอเดินเข้าไปภายในเนี่ยด้วยความที่เรามีการกั้นผนังของห้องในชั้นล่างอะน้อยก็คือแทบจะไม่มีเลยมีแค่ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันได ทำให้เราสามารถ create space ในส่วนของ living ไปจนถึง dining เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบมาก ค่อนข้างจะ free style ก็คือแล้วแต่ character ของคนที่เข้ามาอยู่อาศัย บางคนเน้น living บางคนเน้นที่ dining ไปจนถึง kitchen นะคะ ส่วนในชั้น 2 เนี่ยที่โดดเด่นก็คือในส่วนของห้องนอนที่เป็นห้อง master bedroom ที่จะได้ bay ด้านหน้าบ้านเนี่ยเต็มๆ ได้ทั้งวิว ทั้งแสง แล้วก็ความกว้างของห้องค่ะ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ AP เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ด้วยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้คุณมีความสุขที่มากกว่าเพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ
ครับ
AP ครับ
เอาละครับอีกหนึ่งอย่างซึ่งเราต้องคิดถึงเป็นสำคัญเวลาซื้ออะไรก็ตามนะฮะนั่นคือความปลอดภัยนะครับที่นี่นะฮะระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมีรปภเฝ้าตลอด
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงกล้อง CCTV นะครับมีอยู่ทุกจุดในโครงการนี้เลยนะครับพี่ตุ้มครับ
เรียกได้ว่าสบายใจเวลาอยู่อาศัยนะเกรซนะปิดบ้านล็อกกุญแจไปแล้วเราฝากบ้านไว้กับหน่วยรักษาความปลอดภัยของเราได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
CCTV นี่ก็คือบันทึกภาพไว้เกิด
ครับ
ค่ะ
in case มีอะไรก็แล้วแต่เอา
อืม
อืม
rerun มาดูเทปได้ว่า
เราก็ประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
หรือ
ได้
ใช่ครับ
ว่าเราลืมล็อกกุญแจเองเอ้ยกลับมาบ้านไม่มีใครปิดกุญแจ
ค่ะ อ่ารู้ละ
แสดงว่าเราลืมล็อกเองอะไรอย่าง
อ่
อืม
เงี้ย
าค่ะ
ก็ได้รู้กันไปนะครับ
นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็การคมนาคมนะคะก็สะดวกมากด้วยที่นี่นะคะถ้าเกิดใครที่ชอบใช้
อืม ครับ
BTS เนี่ยนะคะ
อืม
ก็สามารถลงที่ station บางบำรุงได้นะคะ
โอ้โห
ครับ
แล้วก็ยังมีเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เนี่ยสะดวกเลย
อืม
แล้วก็เดอะวอล์กนะคะสำหรับสิ่งที่ที่จะไปช้อปปิ้งหรือว่า
ครับ อืม อำนวยความสะดวกนะเป็น
ครับ
จะไปทาน ข้าว
community mall นะครับ
ถูกค่ะ
ใช่ครับผม
และสำหรับวันนี้นะครับช่วง Your Home พลาดไม่ได้นะครับเราจะไปทำการออกแบบคอนโดคอนโดก็ธรรมดาก็เคยออกแบบแล้วแต่ไม่ใช่นะครับ
อ่าใช่ค่ะ
คอนโดอันนี้เนี่ยคุณแม่นะครับน่ารักมากนะครับซื้อ
ครับ
อืม
ให้กับคุณลูกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นคุณหมอที่เก่งมากนะครับ
อืม
ค่ะ
จะทำคุณหมอคุณแม่และคุณลูกมันจะเกี่ยวอะไรยังไงและน่าสนใจตร
อืม อืม
<laughs>
งไหนติดตามชมในช่วง
ค่ะ
Your Home นะครับ
นี่ครับ
ค่ะ
พี่ตุ้มครับวันนี้ผมมีปัญหาจะสระผมทั้งทีเนี่ยนานๆสระทีท่อมันรั่วนะครับฝักบัวก็รั่ว
ทำไม ต้องสระผมนะครับ
ไม่มันเหลืออยู่หน่อยเดียวก็อยากจะสระนะครับแต่มีวิธีการแก้ยังไงนะครับไปดูในช่วงนี้ครับบ้านไฮเฮครับ
อ่า
คิดว่าจะโชว์เป็นกรุงศรีวิไล
นั่นสิ
บ้านฮาเฮ ตอนล้างหัวฝักบัวด้วยน้ำส้มสายชู
เฮ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ยกำลังจะฟินเลยน้ำ เอาแล้วไงเนี่ย เฮ้ย เอา เฮ้ยไม่ละ เฮ้ย อ้า
อ้าว จะไปไหนล่ะคะพี่หลุย
อ๋อ คือเมื่อวานน่ะพี่ทำมอไซค์ล้มอ่ะแล้วรู้สึกว่าแฮนด์เบี้ยวๆพี่เลยจะไป shake hand ซะหน่อย
Shake hand แค่เนี้ยแจนทำให้ก็ได้ค่ะ เรื่องกล้วยๆใช่ค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ขอมือหน่อยค่ะ Hello, nice to meet you.
Nice to meet you too. เฮ้ย ไม่ได้ shake hand แบบนี้ค่ะหมายถึง shake hand มอไซค์
แจนล้อเล่นนะคะ
เฮ้ย
นั่นเสียงพี่ EQ นี่คะทำไมร้องเสียงดังจัง
นั่นเด็กเป็นบ้าเลยปะเนี่ย
โอ้ ผมเองพี่
ทำไมสภาพแบบนี้
ล้างรถมันสระผมนะครับโอ้โหนี่สระในรอบ2 ปีนะสระทั้งทีเนี่ยฝักบัวตันๆโอ้โหน้ำไหลมาครึ่งหัวเองเนี่ยแม่ข้างหลังไม่ได้สระเลยเนี่ยแม่
แต่ทำไมข้างหน้าไปเยอะแล้วคะ
หมาย
แม่
ล้อ
ถึงว่าเปียก
เนาะ
เล่นล้อ
ไปเยอะหมายถึงเปียก
จะวัดเชีย
เล่น
ไปเยอะ
นะไอ้นั่นเลย เปลี่ยนฝักบัวใหม่ให้พี่เด็กมันเหลือครึ่งหัว
เฮ้ยแค่รูตันเนี่ยไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนฝักบัวเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้เองรับรองแล้วน้ำไหลปรี๊ดปรี๊ดเหมือนเดิม
โอ้โหไหลปี๊ดเลยเหรอ
ไหลปรี๊ดเลย
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย